หุ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ ซัดกันทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ครับ ผมขอครึ่งหนึ่งครับ352ครับ
ไอ้เชี่ยนี่คุ้นๆเสียงมันอ่ะ
สามห้าสอง
เราพี่ชาย
ว่ายังไงครับ
พี่ชาย ไปผมว่าพี่เดี๋ยวพี่ไปใครอะคนเดียวเหรอ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปผมไหมพี่พี่จำผมได้ไหมเนี่ย
จำได้จำได้
ไปผมไหมรถผมแรงพี่ ไปไหมไป
เดี๋ยวผมมาเล่ร่อนไปเรื่อยๆครับ
อ๋อโอเคพี่โอเค
เชี่ยแม่งปล้นกันต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับคนรถคันเขียว
ครับผมว่าไงครับ
ครับว่าไงครับ
คุณโดนปล้นเหรอครับ
ไม่ครับไม่ใช่ครับ
เขา เหมือนแบบว่าผมมาได้ซ่อมไฟก่อนแล้วเหมือนแบบเขามาทีหลังไง
อ๋อคุณแจ้งตำรวจได้ไหมครับแบบเนี้ย
แล้วเหมือนเขา ไม่รู้ครับ เขาปล้นผมไปอะเมื่อกี้น่าจะปล้น
เออ
มัน
ถ่ายรูปกดตัวไหนครับ ช่วย
F12
F12 ใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่รู้ไม่งั้นผมถ่ายรูปไปแล้วครับ
อ๋อคือผมบอกตำรวจได้นะครับ
อ๋อครับ โอเคครับ
อ๋อโอเค
โชคดีครับพี่
ครับเขาน่าจะมีแก๊งแหละเมื่อกี้เขาฟักมีดออกมาเลยอะ
ซัดหน้าแม่งนี่กลัวอะไรอ่ะผมจะชนให้อยู่แล้วเมื่อกี้ผมคิดอยู่
<laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ชายช่างมัน400เอง
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ผมจะชนแม่งอยู่แล้วเมื่อกี้เชี่ย ถ้าน็อตไปก็ไม่ต้องไปแล้วล่ะ อุ้ย มันน่าจะฟังขึ้นอยู่นะเหตุผลนะ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับ ผมจะตายอยู่แล้ว
พี่ชายปล้นรถพี่ผมทำไม
ไม่ได้ปล้นครับนี่ผมจะเนี่ยมันตกไปตรงนี้เอง เนี่ย
ตอนไหนคุณขับดีเลยนะเมื่อกี้
หนีนี่ผมจะหมุนอยู่ตรงนี้นี่ รถพี่มันแรงไงผมจะหมุนเล่นแล้วมันตกไปข้างล่างตรงเนี้ยผม
โอ้โห
เนี่ยตรงเนี้ย
เก่งนะผมยืนข้างบนน่ะ
อ๋อ รถมันแรงพี่ชาย
อ๋อสภาพผมเนี่ยจะตายอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เนี่ย
พี่ทำไมหายไปนานจังครับ
อะ ผมหาทางขึ้นไม่เจอเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกอ่ะ เนี่ยผมตะโกนไม่มีใครได้ยินผมเนี่ย
โอเค
เนี่ยผมตะโกนอยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครได้ยินผมเนี่ย
อีกนะถ้า แจ้งผมอีกนะผมอีกนี่ผมแทงเลยนะรอบหน้า
โอ้สภาพผมเนี่ยดูจะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องแทงหรอก
เออผมไม่แทงหรอกน้องผมนู่น รู้จักไอ้แดงเปล่า
สัตว์เอ้ย
ครับพี่ชาย
ครับครับ
หาเรื่องแท้ๆหาเรื่องแท้
พี่จะเอารถไปเป็นซ่อนแล้วหน่อยลืมไป เฮีย
ๆได้นะถ้ารอบหน้ามันเจอพี่สมมติพี่ปล้นไปจริงมันแทงอะรอบหน้า
มันจะจำพี่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันจำทะเบียนรถเอาอะ ทะเบียนรถพี่อะ
คือแบบว่าพี่จะเอารถมันไปซ่อนใช่ป่ะแต่ลืมไปว่าเฮ้ยถ้าเอาไปซ่อนแล้วกูจะเอารถที่ไหนมาเอารถกูวะ ไปแล้วอ่ะยังไงก็แบบ
ก้าวมาอีกตัวผมแม่งน่าจะได้เด้งด้วยนะ
ฉันกำลังดูด
โหถ้าเด้งด้วยแม่งโดนอ่ะ
ดูดอะไรเด้อ
มาดิอุ้ยเอ็ดอุ้ยเอ็ดโพดำ อุ้ยมาสองแต้ม
เป็นเอด
โอ้โห
เอาคุยแล้วหกมาอีกอ่ะมาอีกดิ
เอด
สวย
โอ้มึงเรียกดิอุ้ยเฮียแม่งแปด
ฮะใครเป็นเอดในคาสิโน
โอ้ เสียตังค์อีกแล้ว
โอ้ยใครเสียงดังวะ
อะไรเด้อฉันไม่ได้ดูดฉันไม่ได้ดูด
ดวงหายเลย
เราเสียตังค์เลยอ่ะ
เออ
โอ้ย
ฉันไม่ได้ดูดฉันไม่ได้ดูดอะ
โอ้ยกินเบาๆหน่อยครับคุณกินเบาๆหน่อยครับผมไม่ได้ยินเสียงไฮโลครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ รอบนี้อะไรดีพี่เอาเริ่มไปแล้วไม่ทัน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถามพี่เขาก่อนเมื่อกี้พี่เขาโดนอะไรเขาโดนแดกหรือเขาอะไร
เฮ้ยเขาได้เอาชนะจะได้
banker เป็นฝ่ายชนะอันนี้ banker ต่อ
มาบังคับให้ฉันดูดต้องสองม้วนนะ
เราจะเอาอะไรดีอะ
อันนี้ มัน banker ฝ่ายชนะนะตาที่แล้วอ่ะอันนี้เอาอะไรแล้วแต่เองอ่ะ
ผมว่า player
บ้าผู้ชายใช่ไหมแต่แบบว่า
จัดไป
เหนื่อยใจว่ะเฮีย
ก็ไม่ใช่หรอกแต่ฉันก็ไม่ได้บ้าผู้ชายแต่ผู้ชายมันบ้าฉันนะ
1,000 1,000 player ไป player
ขนาดฉันเป็น robot นะเนี่ย
ตอนนี้คุณออกนะคุณเอาลงแรงคุณจะลงแรง
แบบว่า กูเข้ามาเวลาฉันไม่ใช่ robot ไม่เห็นมีกูถ้าเข้ามาเท่า
อุ้ย
ตัวนี้เลย
อุ้ย
อุ้ยมาว่ะ
ไอ้ที่เวลา
ไอ้
โอ้ยเชี่ย
ฉันเป็นคน
เหี้ย
สามแต้ม
ปกติ
โอ้
อุ้ยเชี่ย
ฉันเป็นคน
โห
แม่งเก้า
ปกตินะสมัยแต่แรก
พี่รู้มันไม่ใช่ทางของเราหรอวะเราเล่นไปเล่นมามันดูไม่ใช่หรอวะ
เฮ้ยตอนนี้มันเท่าทุนยังวะนี่เราได้กำไรอยู่1,000 นี่ว่ะ
เอาตุ๊กตายางใช่ไหม
ใช่ออเจ้าอาจจะพัฒนามาจากตุ๊กตายางก็ได้ให้พ่อหนุ่มสนใจตุ๊กตายางไหมอะ
สี่เข้า
โอ้ยคุณผมกำลังโอ้
ฮะ
เอาไหมตุ๊กตายาง
banker หรือ player ดีครับ
ไม่เอาครับ
เอาเปล่า
แบงค์แบงค์ค่ะชอบแบงค์
แบงค์
ชอบแบงค์เหรอครับ
ไปค่ะแทงเลยค่ะแทงรัวๆเลย
แบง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  แทงค่ะแทงค่ะเอาให้มิดค่ะเอาเลยแทงแทงแทงเลย
ได้ครับ
แทงเลยค่ะแทง
เดี๋ยวผมจะไม่แทงไพ่นะผมจะแทงพวกคุณนะครับเสียงดังครับโอ้โหผมไม่ได้ยินเสียงไฮโลครับ
แบงแบง เออ เออเออเออ
ไม่ใช่ไฮโลครับพี่
เฮ้ย
นั่นแหละ
แทงดิ
ไอ้เจ้าเขา
พูดไป
แทง
แทงไอ้เจ้าเขาจะแทงเราอะ
อะไรอะไรจะมาแทงฉันเหรอ
เอาเฮ้ยลืมดูไพ่
ใช่เขาบอกว่าจะแทงเราอะ
เดี๋ยวอุ้ยสี่มาว่ะสี่ดอกจิกอุ้ยสอง
เฮ้ยไปข้างนอกเลยไหมอืม
โอ้คุณเรียกดีต้องเรียกหน่อยขอเรียกหน่อยอย่างงี้
โอ้ยโดนแดดอีกแล้ว
ไอ้เจ้าดูดิไอ้เจ้าดูดิเขาพานอะเขาแบบ
ไปค่ะ
สี่ห้าหกหก
เขาเสียไฟแล้วเขาพานไปแล้วอะ
พานเหรอพานเหรอหืมหืมหืม
ใช่ใช่ขอโทษมาขอโทษมา
ไม่ใช่คือ
รู้ไหมว่าพ่อฉันคือใครเนี่ยหืมรู้ไหม
โอ
เออบอกไปบอกไว้รู้บอกฉันรู้ใครบอกไปเลยบอกไว้บอกไว้
้ ยหนวกหู
เอ้ยเอาเจ้าดูดิ
รู้ไหมว่าฉันลูกใครหืมรู้ไหมฉัน
ไม่รู้ คุณยังไม่รู้เลยผมจะรู้เหรอคุณลูกใครคุณยังไม่รู้เลยผมถามผมจะรู้ไหมเนี่ย
ชายไม่รู้เหรอหืมหืมออกมาข้างนอกสิ
โอ้ยกวนตีนเหรอกวนตีนข้าเหรออยากตายเหรอเอา
เออออกมาข้างนอก
ก็ยัง
ดิเอาดิ
ออกตามมาข้างนอกนี้
ไงอะครับก็มาดิครับมาดิมาดิ
ก็มาดิก็มาดิ
เอ้ยเอาดิเอาดิกระทืบลูกกระทืบได้ไหม
มาดิมาดิ ไม่เอาหรอกไปออกหรอก
เปล่าเปล่า
น็อต
พี่ชายมีอะไรล่ะครับ
น็อตขอดุนคืนหน่อยได้ป่ะ
ยัง
ออกอะไรอ่ะนี่ออกอะไร
พี่ขาดทุนอยู่อ่ะ
ว่าเราไปทำโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยครับโอ้ยโดนสัตว์หน้าโอ้ยเกินโอ้โหผู้หญิงอะไรอ่ะ
ได้ไหมฉันได้ไหม
เราไปหางานดีๆทำดีกว่าไหมอะเราไม่ใช่ทางแล้วว่าเสียอย่างเดียวเลยอะ
ใจร้ายจังเลย ผู้หญิงอะไรอ่ะใจร้ายอ่ะ
อ่าใช่ใช่
มาดิมาข้างนอกดิมาข้างนอกมาเร็ว
มาดิมาดิ ใช่ใช่
มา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 
มาดิ
ดูดิเขาชวนผมไปทำอะไรก็ไม่รู้อะครับน็อต
เอ้ย
พี่ชายต้องออกตามไปหน่อยนะ
มามามา
น็อตน็อตขออีกตาหนึ่งขออีกตาก่อน
แปดปะ
ปากไอ้หนูพี่ไอ้
พี่ชาย ให้บาคาร่าผมตามดิ
ตรงนี้ตรงนี้
มามา
ฮะ
เสียไพ่แล้วผ่านผู้หญิง
ไม่ใช่ ผมเหลืออยู่ 2,000เนี่ย
จัดการ
ให้ผมสักตาได้ไหมผมเหลือ1,000
เฮ้ยพ่อหนุ่มหัวส้มน่ะผิวเข้มอ่ะ
ครับว่าไงครับ
มามา
รอแป๊บนึงดีโอ้โหคนกำลังเสียไปอยู่ปัดหลังมือดีมั้ง
โอ้โหเจอกับผู้หญิงด้วยไอ้เจ้า
โอ้โห โอ้โห มามะ แสนรู้จริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มีการโต้กลับสุดยอดไปเลยนะ
สุดยอดอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวจะ
นู่นนะจูดี้นู่นนะนู่นนะ
ไม่ให้ขนมนะอย่าดื้ออย่า
นี่
ใช่
ดื้อ
อะไรอ่ะ
อย่าดื้อเดี๋ยวไม่ให้กระดูกนะ
ใช่
ไม่ให้
คนนะไม่ใช่หมา ขอเอาคืนทีวะ แบงเกอร์อันเนี้ยมาแน่
Player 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 player
มามา มามา
โอ้ยขัดดวงอย่าขัดดวงนี่สองคนนี้ตั้งแต่สองคนนี้มาคือไพ่ผมไม่เข้าเลยอะ
มามา
โอ้โหมันผ่านมันด่าแล้วว่าตัวสวยไอ้เต้าเอาไงวะ
อะไร มันเออ ตัวสวยเดี๋ยวก็จับปาด
8 8 10อุ้ย
player
คอเลย
8 โอ้ยเดี๋ยว 8โอ้ยเอากู10กู10กู
เรียบร้อย player ป๊อกแตก
เอา
ชนะนะ
เห็นไหมเห็นไหมมันไม่เกี่ยวกับพวก
อ่ะ
เอ้า
ฉันเลยเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะอะไรอะไร
เออเออเอาเอา
อ่ะสวนทำไมอ่ะอ่ะ อ่ะ
เอาพี่ไปทำงานธรรมดาดีกว่า
น็อตตังค์หมดแล้วว่ะ
เออ เออ
ตามมาดิมานี่เดี๋ยวให้ตังค์มา
ไปทำงานดีๆเถอะ
เออเนี่ย
นี่ตามมานี่มามา
เออใช่ใช่ใช่อย่าให้ดัง
ตามมาตามมา
คุณคนสวยครับ น็อต บิงว่าพี่จะโดนฆ่าปะวะ
ตามมานี่
ไปไหนอะครับจะพาผมไปไหนอะจะพาผมไปไหนอะโอ้ย
มานี่สิ มานี่มานี่พ่อหนุ่มหัวส้มมานี่มานี่
ให้ตังค์จริงปะเนี่ย
มานี่มานี่
ตำรวจมานะครับคุณจะทำอะไรผมนะตำรวจมีนะคร
ฮัลโหล เสียไปัเท่าไหร่เสียไปเท่าไหร่
บ
เหมือนกัน80,000ด้วยเนี่ย
มานี่ เมื่อกี้ในนั้นในพูดว่าอะไรนะ
เลยบอกว่าน่ารักจังเลยครับสองคนเนี้ยโอ้ยใครก็ไม่รู
มีการจลังแห้วน
ว่าอะไรนะพูดว่าอะไร
น่ารักที่สุดใน
ด้วย
นะ
โลกแล้ว
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้น่ะ
ขอตั้งหน่อยได้ไหมครับ
ถามว่าพูดว่าอะไรในข้างในเมื่อกี้น่ะ
อ๋อบอกว่าน่ารักจังเลยสองคนเนี้ยทำไมน่ารักขนาดนี้อะครับ
ภาพดูภาพดูภาพปิดหน้าฉันนะจะรู้ว่าฉันหยุดอะไรนะ
ดูตรงไหนอะอะไรนะครับ ว้ายปิดนะ ทำไมอะครับ ผ้าขาว ปิดหน้า อย่าเลยโอ้ยอุ้ยโอ้ย
เอ้า
เอ้าเขาเป็นอะไรนะเขาเป็นลมอีกแล้วอะใช่ไหม
กูตาย
ทำไมเขาเป็นลมอะ
เอาเป็นลมก่อนเนี่ย
น่าจะ ไอ้ตรงนี้มันไม่แพงตรงนี้มันไม่แพงต้องตรงน้ำ
บอก โอเคปะ
มา
อุ้ยอุ้ยอยา ลงน้ำไหนอะ
ไอ้นึงนะ ไม่ได้ว่ะทิ้งไม่ได้ว่ะ
โอ้ยโดนฆ่าไอ้เหี้ย
ตรงนี้แหละ ผมไว้ที่เดิมมาแหละเดี๋ยว ไอ้เราดูไม่พอ
บอกไม่ พอไม่พอ
ไว้ตรงที่เดิมมาแหละ
หน้ากากนี่คือแก๊งอะไรหรอครับ
เปล่าไม่มีแก๊งหรอกฉันไม่มีแก๊ง
เอาเหรอแล้วเมื่อกี้ให้ดูหน้ากากอะไรหรอครับ
หน้ากากสีขาวไงมันปกปิดใบหน้าอันโหดร้ายของฉันน่ะ
อ๋อ
โหผู้หญิงยังเถื่อนนะ
เต้าไอ้เต้าถ้าจะปล้นนี่มันต้องเท่าไหร่วะ
ปล้นได้เลยไม่มีเท่าไหร่
อ๋อ
นี่เขาจะปล้นเราด้วยเหรอเนี่ย
ไม่น่ามีอะไรให้ปล้นหรอกเชื่อเขาดิ
ไม่อะไม่ต้องปล้นอะเขาแค่ เป็นลมเขาไม่ทานข้าวฉันเห็นอะยืนอยู่ในบ่อนทั้งวันน่ะ
ทำไมพี่ไม่กินข้าวเนี่ย
เออบอกเพื่อนกินข้าวบ้างนะจริงๆแล้วอ่ะ
ทำไมไม่กินข้าวเนี่ย
ใช่
ง่วงเล่นแต่ไพ่
ฮะ
อีหัวขาว
อะไรเลยอ่ะ
มึงโหดเกินไป
ได้
อะไรเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลยน่ะ
ใช่ใช่ใช่ฉันโอ้เสียใจมากเลยอ่ะมาดูคนเล่นไพ่
เฮ้ยผมต้องอุ้มเขาไปไหมครับเนี่ย
พี่สิริเหรอครับเนี่ย
กันตายเฉยเลยอ่ะ
ผมต้องอุ้มเขาไปไหมครับคนเนี้ย
โอ๊ยอะไรนะจ๊ะ
พี่สิริเหรอครับ
ไม่เราเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่าอ่ะ
ใช่จ้ะทำไมหรอ
ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่
ลองอนุญาตให้เขาพูดสิเราบอก
สวัสดีจ้ะ
จอนนี่เองครับ
เขาว่ากดเคสยัง
เฮ้ยจอนนี่อีกแล้ว
แล้วผมจะถามเขายังไงเขาตอบได้เหรอ
เด็กเทพใช่ไหม
ลองอนุญาตให้เขาพูดสิ
พี่
อนุญาตทำไงอะครับ
หล่อจังเลยเนาะแต่งตัวเดี๋ยวนี้น่ะ
เอ้า ก็ไม่คุยกับเขาเองสิเรา
ยัง
โสด
เป็นเพื่อน
ครับยัง
ครับ
กันไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เรียกครับไม่มีตัง
อะไรเป็นอะไรเศร้าเหรอ
ก็อุ้มมัน
ครับ
ที่ฉันจำชื่อไม่ได้น่ะ
ไปสิ
ยังไม่ได้เรียกครับยังไม่มีเรียก
พี่อาวุธแตกหมดเลยครับ
จริงเหรอ
เอ้ย
จริงครับ
ยังไม่
เองอ่ะเรียกเองอ่ะเอาเพื่อนไป
เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจได้
โอเคครับ
เออโอเคครับ
เออแล้ว
เด็กน้อยพี่ให้กำลังใจ
เราบอกเพื่อนเองด้วย เราบอกเพื่อนเองด้วยอย่าลืมมาขอโทษพี่คนนี้ด้วยนะ
เอาใช่เหรอ
เออเดี๋ยวไม่
ทำไมเหรอครับ
ได้พูดได้เกิดนะพูดแค่นี้แหละ
ไม่
เขาคือใครครับ
นะ
แล้วหน้ากากเขาคืออะไรอ่ะ
กูไม่ขอ
ไม่ฉันพบเจอคนเขา
เอ้า แล้วหน้ากากเขาคืออะไรวะพี่
ไม่รู้ หน้ากากสีขาว
แล้วให้ดูหน้ากากแล้วหน้ากากคืออะไรวะ
บ้าเปล่าไม่รู้คนสติดีปะวะ ไปพี่ไปรักษาก่อน
แต่ สติดีเปล่าไม่รู้แต่มีมีดอ่ะ
เหี้ยขวดแทงกูเลย
ขอโทษโอ้ยโทษทีครับ
เขาเป็นไรครับเนี่ย
เขาคนโดนคนหน้ากากสีขาวแทงครับไม่รู้หน้ากากสีขาวคืออะไรอ่ะ
อ๋ออย่าไปยุ่งกับเขาเลยผมบอกให้
เขาคืออะไรอ่ะหน้ากากสีขาวอ่ะ พี่ชายหน้ากากสีขาวคืออะไรหรอ
อะไรนะครับ
อนุญาตให้ผมพูดด้วยไหมครับเนี่ยคือเขาเป็นใครอะครับ
หน้ากากสีขาวคืออะไรอ่ะเขาบอกว่าเขาแค่หน้ากากสีขาวเฉยๆอ่ะผมถามเขาไม่บอกอ่ะ
อะไรนะ อ๋อ ผมก็ไม่รู้จักเขาเลยครับ
พี่บอกได้ไหม เอาจริงเหรอ
แต่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับ
เอาทำไมอ่ะ
เชื่อผมดิ
เขาโหดเขาโหดโอเค
พี่บอกมันไม่ได้หรอมันคืออะไรหน้ากากสีขาวน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ด้วยหรอ
ใช่ครับ
คือผมต้องถามเขาเองเหรอ
ใช่ถามเขาเองเลย
เชี่ย
เอ้ยพี่ไม่อย่าไปถามเลยเดี๋ยวโดนแทงเหมือนพี่พี่แค่บอกเขาหน้ากากสีขาวอะ
พี่ไปด่าเขาพี่บอกว่าเขาแบบ
ด่าบ้าอะไร
พี่บอกเขาเสียงดังไง
ไม่ได้ด่าก็บอกว่าไปเสียงดังไกลๆคนจะเล่นไพ่
เห็นไหม ผิดเต็มๆหรือเปล่าวะ
กูผิดเหรอ นี่กูผิดเหรอเนี่ย
ไม่รู้ แล้วเขาคือใครยังไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้
ไม่รู้เอาไปรักษาก่อน
เฮ้ยซ่อมไฟเดี๋ยวผมไปซ่อมไฟก่อนได้ไหมอ่ะอยู่ใกล้ๆเองอ่ะ
โอ้
โคตรซื่อบื้อเลย
หมอจับผิดจุดหรือเปล่าครับ หน้าอกผมอยู่ข้างบนครับตรงนั้นมันเป้ากางเกงผม เออหมอครับ
ครับ
เมื่อกี้หมอปั๊มผิดจุดหรือเปล่าครับ
เอ้ย
เมื่อกี้ตรงที่หน้าที่หมอปั๊มมันไม่ใช่หน้าอกผมนะครับ
ถามหมอจะรู้เปล่าวะพี่
ถามเลยผม
ถามมันหน้ากากสีขาว
มีแก๊งไหมครับ
ไม่มีครับ